สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับเมื่อนี้ ส พาโชคก็มาที่เขตอำเภอทุ่งฝนครับ ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ครับ ที่มาเที่ยวก่อนนี่นะครับ นี่แหละครับคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องครับ
โชคดีชัยโย
เพิ่นว่าอยู่ในนี่นาเขาพรรษานี่ เขามาตลอดครับ ปู่เพิ่นได้ตลอดว่าซั่นปู่เพิ่นเจ้าของที่นี่แหละครับ เขาตลอดนาเขาพรรษาบ่มีพลาดว่าซั่นปู่เพิ่นว่าเอาพี่น้องครับ ตาม ส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ตัวใดครับสำหรับงวดนี้ครับมื้อนี้เพิ่นมีรำบวงสรวงครับพี่น้องครับ
ให้เกิดโชคเกิดลาภเกิดเป็นเศรษฐีหมดทุกคนได้ร่ำให้รวยได้
สาธุสาธุ
พอแล้ว
ปู่เพิ่นว่าให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนมาสั่นถูกมาจากงวดแล้วก็ครับ ปู่อยู่นี่ครับ ผม
ได้สองเก้าได้ห้าศูนย์ได้เจ็ดสองได้
นับบ่นับบ่ถูกผลตัวนี่ปู่ ถูกมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับอยู่นี่ปู่เพิ่นว่า นับบ่ถูกว่าสั่น
เอาพี่น้องครับไปเบิ่งเลขธูปบัดนี้ครับ
เอานี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อตัวเลขนะคะ
เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ
เลขตัวนี้สามตัวนี่ปูเพิ่นบอกให้เบิ่งอยู่ก้อนหิน
เอามาเบิ่งเลขธูปครับพี่น้องครับบัดนี้
ก้อนหินวิเศษ
อืม
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ดเลขถูกครับ
สามสี่เจ็ดเลขถูก
นี่แหละครับท่านผู้ชม เลขถูกครับ สามสี่เจ็ดครับ
เอาเงินบาท
สามสี่เจ็ด
ค่าน้ำมันค่าน้ำมันเราไปเอาเงินบาทไป
สามสี่เจ็ดครับสามสี่เจ็ดเอาพี่น้องเขียนไว้เด้อครับ
มักสามเก้า เพราะว่าฝันเกี่ยวเฮียนก็เจ้างวดบางหนึ่งซื้อน้ำเพิ่นอยู่แต่ฝันว่าเฮียนก็เจ้าฟังไปถามบ้านเลขที่เพิ่นสามเก้า
งวดก่อนเนี่ย
เอองวดงวดก่อนแต่วันบ่เข้าปะเนี่ยงวดนี้
ปูสถานที่นี่เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังค่ะ
นะเพราะว่ามักที่สามเก้า
บ บัดนี้เฮาได้สามเก้าติ
จ้า
บัดงวดที่ผ่านมาได้มาแต่ไสครับเลข
กระปูนี่ล่ะจ้า
โอ้ปู่เพิ่นบอกเลยบ่ครับ
จ้า
ปฏิบัติธรรม
ปูแล้วก็บอกให้ไปบอกไปปวดไปพายไปพระถามก็บอกเมื่อตาเข้าเจ้าคือวานล่ะเนาะ
เม็กเม็ก กับข้าน้ำแตงมาพูด
อืม
ว่าได้ว่าเพิ่นคือวานนั่นล่ะ
แล้วแล้วบ่ป่าห้วยเม็ก
จ้า
อ้าวไปจากฟ้อนจากล่ำกัน
นั่นล่ะ
ปลาหวยเมฆว่าซั่น
ไปกินกินถารถบัดเด้อกินหัวงูกินถารถบัดนี่
จ้า
อันนี้สถานที่เพิ่นเอิ้นป่าห้วยเม็กติครับ
จ้า
ทูบหมดแล้วก็ลาเพิ่นเลย
นี่ปูจะไปทำขันน้ำมนต์เด้อถ้าเบิ่ง
อันนั้นนั่น ล่าเพิ่นละลงมา มานั่งอันกินแก้โรคแก้ภัยแต่ผู้ละเม็ดสองเม็ด
อืมนั่นล่ะ
เลข
บัดนี้เราก็บอก
โชคหมานหลายปานใดก็ครับงวดมื้อหนึ่งหั้น
เออลอยคูณลอยนั่นล่ะค่ะ
นั่นได้ล่า
ร้อยคูณร้อยนี่หมายถึงว่าเลขสามตัวแม่นบ่ครับ
จ้าก็แบบว่าปู่ก็การนานมากก็เฮาก็ไปสับสนเราหั้นนะ
อื แต่ซับเอานำ
เออจ้าไปสับสนเรานะ <laughs> ให้บอกสิลบไปสับสนเรา
แต่ว่าเพิ่นบอกกันคือ
สาม
ตรงๆเลยแม่นบ่ครับ
บอสาม อ่าสามเก้าห้าหรือสามห้าเก้านั่นแหละที่ปู่บอกแต่ว่าเจ้าของก็เลยไปสับสน
อืม โอ้ หกประตู
จ้า
ซื้อหกประตูครับเพิ่นก็เลยได้ได้โชคได้ลาภ
อืม จ้า เราสิอ่าเราบ่อย่างนั้นเราอยากให้คอยเฮ็ดพัฒนาไปเรื่อยๆของเฮาเราก็สิคอยโปรดคอยผายเฮาไปบัดนี้มาเบิกสีอันนั้นปู่ย่าแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิโปรดผายให้มาจังซี่ล่ะคือจังเฮาเห็นผู้ละเล็กละน้อยบ่
ครับ ครับ
อันนั้นก็บ่ต้องอันนั้นเฮาก็สนใจเฮาก็ซื้อก็เพิ่นก็ว่าบุญไผบุญมัน
ครับคุณน้าถูกจักเที่ยแล้วครับนี่
เอาบุญไปแจก ฮะ
ถูกมาถูกได้นำเพิ่นจักเที่ยแล้วครับนี่ครับ
ตั้งแต่กี้ก็บ่ได้นั่นหานั่นมามานั่งเอานั่นเออบ่แม่นมานั่งมากับเจ๊จินดาหานั่นเพิ่นก็ให้สี่ห้า
โอ้
อัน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 นี้ปู่บ่ได้ให้เจ้าของอ่าย่าอยู่นี่เพิ่นนั่นให้เพิ่นให้เขียน
โอ้ องค์ย่าเพิ่นให้
ก็เลยเขียนเออเจ้าของบ่รู้เรื่องก็เลยเขียนให้เพิ่นกับสามห้างวดนั้นสี่ห้าก็จ้างเจ้าของบ่มักสี่ห้าผู้ผู้เจ้าของนี่นั่นแหละบ่มักเบิ่งดูกะก็ได้น้ำเพิ่นนี่แฮงบ่ได้หลายเพราะว่าไปมักห้าสามงวดนั้นน่ะ
ก็มีงวดนี้ล่ะที่ไคแหน่แม่นบ่ครับ
จ้าไข่แน่งวดนี้ก็ได้ว่าย่าเอ้ยก็ได้บาได้บุญได้เว้าได้จาลูกหลานมา
อืม
อ่าคันคันนั่นย่าก็ให้ลูกหลานก่อนลูกหลานค่อยสิมามีมาให้คันย่าบ่ให้ย่าเป็นย่าแม่นบ่
ครับ
ย่าเป็นย่าต้องให้ลูกให้หลานก่อนก็ว่าที่จริงเพิ่นก็จะให้สามตัวตรงๆอีกคักพุ่นล่ะแต่ว่ามันคือว่าละเลขมันมาดังกับเขาเนาะ
ครับผม
นำจังซั่นล่ะจ้า
บัดงวดนี้นี่มักตัวใดบัดนี้มักบ่
มักสาม สามห้า
โอ้มักตัว
โอ้สามเก้าเนี่ยมักสามเก้านี่ล่ะ
มักสามเก้าล่ะติครับงวดนี้ เอาคุณน้าเพิ่นก็มักสามเก้าเด้อครับงวดนี้ครับ
มักสามเก้า
พี่น้องก็เขียนไว้ครับ เริ่มเริ่มต้นนะครับ
นี่จังใดกะเสียนั่นเดี๋ยวสิให้เจ๊กินดาเราโทรไปหาไปบอกดอกเทื่อนึงเด้อ
ครับครับจั่งใดก็บอกแหน่เด้อครับ เด้อครับ
จ้า
เอาพี่น้องเอฟ
บอกเจ๊กินดาอยู่บอกให้เราเอาอันไปให้แอดซี่นี่บอกปู่ก็บอกว่าผู้ใดนั่นก็แจกไปจังซี่นะ
ซี ก็ฟังไว้เด้อครับ ครับครับแบ่งปันเนาะครับเนาะเอาขอบคุณคุณน้าหลายๆครับ
จ้าบอกเจ๊อยู่เจ๊ก็เอาค่อยหมดหลายแล้วหมดดวงเราบ่ทันได้เปิด
ครับผมครับผม
บัดนี้เปิดแล้วล่ะบัดนี้เปิดเอา
ครับเปิดแล้วเนาะครับ
นำกัน จ้าพ่อนั่นกันปู่ว่าก็ไปเฮ็ดคือเพิ่นบอกเด้อ
ครับ
อืมสิได้โชค
ครับ
มานำกัน
ครับ ขอบคุณคุณน้าหลายๆเด้อครับ
เก่า
บ่อนี้
บ่ชัดค่ะแอด
บ่อน้ำ
อันนี้คือตัวเลขของภูมิป่าห้วยเม็กเด้อครับพี่น้อง
มีแต่ผู้ว่าบ่ชัด สัญญาณจ้ะสัญญาณ
ตอนนี้ตัวเลขเนี่ยยังบ่ครบทั้งหมดครับ ปู่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับกำลังเฮ็ดขันน้ำมนต์เมื่อปู่ได้ขันมนต์ออกมาแล้วเฮาก็สิได้สรุปตัวเลขให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้งหมดแหละครับ ตอนนี้เฮาก็เอาเบื้องต้นกันเนาะครับ พี่น้องครับ
ขาเอาขันน้ำมนต์
อันประกันหัวปีกับปานนี่ก็อันส่วนกันอย่าลืมเด้อ
ครับ
ส่วนมากสิ
เอาพี่น้องเบิ่งไว้แคปไว้เด้อครับจดไว้แคปไว้ครับ
บ่ได้บอกแต่ปากได้ทิมฮอดไป
ฟังเสียงผู้โชคดีครับพี่น้องครับ
ให้เลย
ทีมกระดาษที่ปูเขียนน่ะ
แต่เขาเจ้าก็บ่สนใจก็ว่าบุญเพิ่นบ่ว่าขั้นเกิดเนาะบ่ได้ว่าผู้ใดดอกบุญไผบุญมัน
แม่นค่ะแม่เห็นแต่ว่าบ่มากบ่ซื้อ
เออ
คือดวงเพิ่นบ่ทันมี
จ้าบัดนี้บัดนี้บัดนี้คันปูนั่นมาน่ะคันเห็นแล้วก็พากันซื้อเด้อพี่น้องเอ้ยนิดๆน้อยๆตามตามแห้งเจ้าของนั่นล่ะ
ก็บ่
ลอตเตอรี่มื้อนั้นเฮาน่ะซื้อลอตเตอรี่
อืม
แต่ว่าอย่าลืมเด้อคันหัวปีปานนี่
ย่านลืมแม่นบ่แม่
เอ อ
เนาะ
มันเคยเป็น
เปลี่ยนเด้
เคยลืม
จ้าเคยเป็น
เบิ่งไว้แล้วว่าสิซื้อแต่ไปเห็นตัวไม้มากตัวไม้ไปซื้อตัวไม้ซ้ำ
จ้า ไปอันสั่นตัว
เอา
นักวิ่ง
บ่ลืมบ่ลืมค่ะแม่
คันซื้อแล้วเริ่มซื้ออีกซื้ออีกซื้ออยู่บ่เศร้าดีแนวนั้น
คันเฮาซื้อคันเฮามาจังซี่เฮาก็เอาไปแล้วก็แล้วแต่ดวงเฮาคันบุญเฮามีบารมีเฮาเกิดก็อยู่น้ำเพิ่น
ค่ะ
แนวมื้อนี้เนาะ
แต่สถานที่นี่ค่ะคุณแม่เพิ่นมาเฮ็ดมาขอโชคนี่ขอตัวเลขแนวทางนี่ตะโดนไปค่ะ
ปู่น่ะเราเราอยู่นี่แต่ว่าปู่กับโพดคนนั้นดูอยู่ผู้ใดมากันต้องได้รับอนุญาตเพิ่นก่อนจังซี่แหม่เพราะว่าส่วนบุคคลนำแน่ส่วนคือจังปู่เขามาคือจังพระภูมินี่ก็ก็คือจังว่าคือจังเฮามีที่สวนเฮาล่ะ
แต่ขออนุญาตปู่ก่อนผู้เพิ่นเฝ้าอยู่นี่
เออต้องอนุญาตเพิ่น สิโปรดอยู่นี่
ค่อยสิได้
จ้าถึงมามามาเด้อก็ละกันมาเอาก็ถือว่าบ่ได้เพิ่นคันว่าซะแล้วเพิ่นสงวนของเพิ่นก็ว่าได้เนาะอันยาปู่อยู่นี่เพิ่นสงวนของเพิ่นนะ
แต่ว่าก็อยู่ไสก็สร้างนะแม่คันเฮาไปขออนุญาตเพิ่นอนุญาตเพิ่นก็ให้แม่นบ่ค่ะ
จ้าจ้า
เพิ่นบ่แพงดอก
เออเพิ่นบ่แพงดอกแต่ว่าแฮงคือว่าล่ะอันนี้ก็คือไม่ต่อไปเพิ่นก็สิมีชื่อมีเสียงเนาะ
ค่ะ
คันมีชื่อมีเสียงแล้วคนก็สิเข้ามากราบมาไหว้องค์ปู่องค์ย่าอยู่นี่
แต่ว่าชาวบ้านใกล้
มาบัดนี้ในใจนี่ฮู้อยู่เจ้าของอิหยังก็ฮู้อยู่แต่ในตอนนี้เฮานั่นหลานนี่ให้ย่านย่านยายเป็นหยัง
อืม
มึงได้ซุ่มนี่สิถามหยังก็บ่ได้ตามมาก็เจกินดาก็อันนั้นให้เล่านั่นก็สี่สี่ห้าก็บ่มักเจ้าของก็บ่มักคือกันนะบัดนี้อั่นปู่ก็เที่ยวมาแล้วก็เที่ยวพี่หยังแล้วก็เอิ้นมา
ๆค่ะ
จ้า
เวลาปูมาเพิ่นก็สิเอิ้นแม่นบ่ค่ะ
จ้าเออเอิ้นมากก็บ่มีหยังดอกเราก็สินั่น
มองไม่เห็นตัวเลขเลย
ดูตัวใดยกดู
อยากรู้เรื่องบนอันบ่อน้ำนี่ค่ะเลี้ยวลงไปมันเป็นโพรงเป็นอัน
เพิ่นเป็นโพงนี่ก็บ่อนอันนั้นคักทอปูดอกเพราะว่าก็บ่ค่อยได้สอบปู
ค่ะ
ขออันว่านให้จับกระดาษเลขให้เนี่ย
บ่ท่าเอาตัวน้ำปูทุกคน
ถ้าอันทาอยู่
เพิ่นอยากเห็น
อันนั้นก็อันนั้นก็สิทาเบิ่งขันน้ำมนต์คือกัน
อันนี้รออยู่จ้า
อันนี้ เอฟ ซี เพิ่นว่าอัน ขอเบิ่งตัวเลขอีกแน่ ค่ะ
อันอันสามเก้านี่มันถือกับเฮียนนั่น ที่ฝันเกี่ยว
เอาฟันแล้วบ่ค่ะ
อยู่นี่ บ่เจ้าของฝันว่าเฮียนเขาเจ้าพัง
อืม
มือเลขที่ออกนะไปถามบ้านเลขที่เพิ่นสามเก้า พังโพดพังยะแต่ว่ามันมาถือกับ
อืม
งวดนี้
ตัวนี้ได้จ้ะ นี่
อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางจากสถานปฏิบัติธรรมปู่ดีครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ เก้าสามห้า ตรงๆครับจังหวะเพิ่นได้มาทำพิธีร่ำถวายเมื่อนี้แหละครับ เนื่องจากเพิ่นโชคดีครับ เอาพี่น้องกลับไปวิเคราะห์เบิ่งด้วยครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับ ทางช่องให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับ สำหรับงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ